สวัสดี เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ของเราวันนี้นะ วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้เราจะมาทำ ไส้กรอกอีสานนะ ซึ่งเป็นเมนูที่ แอดชอบกินนะ คือชอบชอบกินชอบทานมากนะ แต่ว่า เวลา ไปซื้อเนี่ย ถ้าจะไม่เจอเปรี้ยว ก็จะเจอแบบ ไส้กรอกหมูแต่ว่ามันเขาเยอะนะ ซึ่ง ตัวตัวแอดเองนี่เป็นคนนะไม่ชอบทานนะ มันหมูนะ ก็เดี๋ยววันนี้ทำกินเองเลยนะ เดี๋ยวมา จัดการกันเลยนะไอ้นี่เป็น พริกไทยดำนะใครจะใช้พริกไทยขาวก็ได้นะ แต่ว่าเรามีพริกไทยดำก็ใช้พริกไทยดำเป็นเม็ดนะ แล้วก็ รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะ อันนี้เราเอาไปโขลกมาแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็จะใส่เป็นหมูนะ หมูนี่ มัน น้อยมากนะนะ เพราะว่า <laughs> เป็นคนไม่กินมันนะ ไม่ไม่ทานมันหมูเนาะ นี่เราก็จะมาคลุกนะ วันนี้เราจะทำเป็น ไส้กรอกอีสาน หมูวุ้นเส้นนะ อย่างนี้เราก็จะใส่เป็นน้ำมันหอยลงไปนะ ก็ใส่น้ำมันหอยนี่ เผื่อข้าวด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่ข้าวใส่วุ้นเส้นเข้าไปด้วย อันนี้ใส่เป็นซอสปรุงรสนะ ใครชอบหมูแบบไหนก็จัดเลยนะ แล้วแต่ความชอบเลยนะ เราทำทานเองนะ ไม่มีสูตรตายตัวนะ ก็ลองชิมกันดูว่าชอบให้รสชาติแบบไหนเนี่ย ทำกินเองก็ จะถูกปากตัวเองมากกว่านะ จากนี้เราก็จะใส่ข้าวลงไปนะ ข้าวของเราเป็นข้าวอะ ไรเบอรี่นะ ก็จะคลุก หลังจากเราคลุก เครื่องที่เป็นหมูกับข้าวด้วยกันแล้วนะ เราก็จะมาใส่วุ้นเส้นลงไปเลยนะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะใครชอบหมูเยอะก็ใส่หมูเยอะๆใส่ข้าวนิดหน่อย ก็ แล้วแต่ความชอบของ ตัวเราเองเลยนะชอบกินแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะ ส่วนใครจะใส่ผงปรุงรสหรือว่าใส่ ผงชูรส ก็ตามสะดวกเลยนะทีนี้เราก็จะคลุกนะเราก็จะไข่จะคลุกให้วุ้นเส้น เข้ากับข้าวที่เราปรุงไว้นี่นะ ก็ คลุก เสร็จแล้วนะอันนี้เราก็ จะหมักทิ้งไว้ตะกี้นะ เราอ่ะอยากอยากรู้ว่ารสชาติมันได้หรือยังเพราะเราใช้จากการกะเอานะทีนี้เราก็เอาไป นิดนึงนะประมาณนี้นะ เราเอาไปเข้าไมโครเวฟนะเราไปเวฟแล้วก็เอามาชิมดูนะว่ารสชาติโอเคไหมสำหรับเราโอเคแล้วนะไม่ได้เพิ่มอะไรแล้วนะคือกะตะกี้ก็คือโอเคจบแล้วนะสำหรับใครนะ ที่ไม่แน่ใจว่าที่เราใส่ไปมันรสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะก็เอาลองไปเวฟดูนะไปเวฟดูสักนิดหนึ่งแล้วก็เอามาชิมนะขาดเหลืออะไรก็เติมลงไป หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะไป เอาไส้มานะ ก็ตอนนี้นะที่เราจะมาใส่ไส้นะ อันนี้คือไส้ไส้หมูนะ เป็นไส้หมูที่เขาหมักเกลือ จะขายอยู่ในแมคโครนะเราซื้อมาหนึ่งโลนะซื้อมาไว้ติดตู้เย็นไว้เลยนะเนี่ยคือเขาจะหมักเกลือ เวลาเราจะใช้เนี่ยเราต้องเอาไปแช่เอาไปแช่น้ำแล้วก็ไปล้างหลายๆรอบนะเพื่อเอาความเค็มออกนะอันนี้ก็คือจะเป็นไส้หมู แล้วก็ตอนนี้มันจะมีไส้เทียมด้วยนะเป็นมีไส้เทียมแล้วก็มี ไส้ที่ทำจากอ่า ถ้าจำไม่ผิดนะคอลลาเจนจะมีหลายตัวนะจะมีไส้เทียม ไส้หมูสด หรือว่าไส้หมักเกลือแบบนี้นะใครถนัดแบบไหนแบบนั้นเลยนะก็วันนี้มือล้างแล้วเรียบร้อยนะแต่ว่าเอ่อ จะใส่ถุงมือแค่ข้างเดียวนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันมันจะไม่ถนัดนะไอ้นี่เราก็ ท้ายของมันเนี่ยเราจะผูกไว้นะ ผูกไว้เพื่อไม่ให้มันหลุดนะเราจะมัดไว้แบบนี้นะ เนี่ยนะ อันนี้เราอ่ะ ล้างทั้งข้างนอกข้างในเขาไปแล้วนะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ และวันนี้ก็อุปกรณ์ง่ายๆ ดี ไอ วาย เอาเนาะ ก็ใช้อ่ะเป็นอ่ะ เป็นขวดน้ำนะเป็นขวดน้ำ ดึงให้เขาขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะ ไอ้นี้ก็จะไปติดกับไอ้นี้อีกแล้วนะ อ่า ห่วงของขวดน้ำ นี่เราก็จะ นี่ เราก็จะเลื่อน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 ขึ้นมานี่นะ ทีนี้มันก็จะเลื่อนขึ้นมาได้ประมาณหนึ่งนะอันนี้ก็ เดี๋ยวจะเริ่มใส่แล้วนะ ก็จะได้ มาแบบนี้นะ อันนี้เราต้องเจาะ ต้องเจาะด้วยนะ เอาอากาศมันออกไม่งั้นไส้มันจะแตกนะ อันนี้นะเราก็ จะมาจิ้มให้อากาศเขาออกนะ มันจะได้ไม่แตกนะ ใครจะทำเป็นลูกเล็กลูกใหญ่เป็นยังไงก็อันนี้แล้วแต่เลยนะ อันนี้เราก็จะทำให้ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาทำให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไปทำเชือกมัด อันนี้เป็นเชือกที่เขาใช้ทำ ทำอาหารกันนะฮะ เป็น นี่นะเราก็จะมัดแบบนี้นะ นี่นะ ก็จะได้เป็น ท่อนแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆนะ เสร็จแล้วนะสำหรับ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นหรือว่าไส้กรอกอีสาน ตามฉบับของเราเองนะ ก็ คลิปนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะยังไม่เอาไปใส่ตู้เย็นนะ จะเอาค้างเอาทิ้งไว้ข้างนอกสัก สองหรือสามชั่วโมงนะ เดี๋ยวก็จะเก็บใส่ในตู้เย็นนะ ใครจะเอาใส่ในช่องฟิตไว้ก็ได้นะ ก็คลิปนี้ไปก่อนนะ ช่วย นี่คือ ไส้กรอกอีสานของเรา งำ